ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kmk Kimiko วันนี้เราจะมาเล่น อาร์มี่ต่อจาก อี พี ที่สอง อี พี สอง อี พี สอง อืม มาอ่าน skill ก่อนเลยดีกว่า skill แรกก็คือควบคุมเต่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อไม่ออกเพิ่มทุกๆ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อซื้อต่อเมืองได้โอกาสทอยเต๋า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก skill หนึ่งก็คือ เมื่อเวลาเราไปตกฝ่ายตรงข้ามโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นไปพื้นที่ใดก็ได้ มาดูจี้ที่จะใช้นะฮะ เอ๊ะ ตามนี้เลยครับ เค้กแมวนางฟ้า รองเท้าสเก็ตจรวด แป้นทาสี เจ็ตแผ่นโลก ไปดูกันในเกมเลยครับผม เอาเป็นด่านเลยดี นี่ด่านใหม่เลย อืม ถือว่าเจอ นี่ถือว่าเป็นการรีวิวด่านใหม่ไปด้วยเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นก็คือ คือเวลาเราสร้างแลนด์มาร์คตรงไหนใช่ไหม เราจะได้ลูกอมหนึ่งเม็ด แต่ในการได้ลูกอมเนี่ย มันก็จะสุ่มว่าเราจะได้ลูกอมสีเทาหรือสีทอง ถ้าเราเก็บลูกอมสีทองครบห้าเม็ดใช่ไหม ก็สามารถชนะได้เลย เก็บลูกอมทองได้หนึ่งอันเท่ากับจะเพิ่ม
จะเพิ่ม จะเพิ่ม
จะเพิ่มทำให้เมืองอ่ะคูณสอง ก็คือจะแพงขึ้น เทิร์นแรกก็เสียเจ็ดแผ่นเลย มันจะไม่ใช้ อือสี่อ่ะอธิบายต่อเนี่ย เห็นปะ ผมได้ลูกอมมาลูกหนึ่ง ค่าผ่านทางคูณสองเพิ่มขึ้น เวลาเดินผ่านศัตรูเราก็สามารถขโมยลูกอมได้เหมือนกันนะ ไหนดูซิเราเจอตัวอะไร รู้จักไก่ไหมเฮ้ยไหนดูบ้านเขาเขาอยู่บ้านอะไร บ้านไก่ ไก่น้อยจ้า อ่าแมวเหมียวเราออกนะ สวย เบิ้ลสอง นี่โมออกถือว่าดีอยู่นะ เก้า โอ้โห สิบเอ็ดวาซ่าน ไม่เป็นไร นี่ แล้วก็ทุกๆเวลาจบหนึ่งเทิร์นนะ เราจะพบลูกอมสีทอง เนี่ย อย่างอันเนี้ย สีทองเนี่ย อันเนี้ย ตรงเมืองเนี้ย สีทอง ถ้าเป็นสีทอง เวลาเก็บจะได้ลูกอมสีทองนะ แล้วก็นี่ก็ลูกอมสีทอง สีทอง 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 เขาเบิ้ลดีมาก เนี่ย เขาขโมยลูกอมเราไปแล้ว โอ้โห เขาถอยดีมาก ดับเบิลสิบสอง สวย เบิ้ลสอง สวยงาม นี่ไง ขโมยนี่ แล้วก็เอฟเฟกต์ตรงเนี้ยจะเหมือนของด่าน arena เลยนะ ไหนทดสอบดิ โห บินไม่ออก ยึดอีกที บิน โห เอฟเฟกต์ โคตรแพงเลย อืม เขาจะลอยไปที่ ผมเดาว่า สิบสอง นั่นไง in the basic basic อือหือ เขายึดเมืองเราไปแล้ว เขาไม่มีไอ้นี่เรา โอเค คือต้องพึ่งแมวตอนนี้ ถ้าแมวออกจะดีมาก แต่แมวไม่ออกนะ อืม เบิ้ลสิบได้ไหม เออ ขอเบิ้ลสิบอีกที เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ สวย โอเค ถ้าเธอหน้าแมวเราออกก็มีโอกาสชนะเลย เฮ้ย พบลูกกวาดทอง โอ้โห ลูกกวาดทองได้มาเม็ดเดียวเองตอนนี้ โอ้ เขาขโมยลูกอมเรา เออ ก็มาดิ แมว แมวเหมียวเหมียว สิบสอง โอ้โห ถือว่าดีนะฮะ นี่เป็นการ์ดเก่าแล้วเนี่ย นี่ เนี่ย ทุกๆครั้งที่เราเดินผ่านเราจะได้ลูกอมด้านหน้าของเขาอ่ะ สิบสอง สวยงาม หก very good มาสร้างตรงนี้ก่อน ครั้งหน้าจะได้ คือตอนนี้ผมหวังแมวอยู่ ถ้าแมวออกจะดีมากเลยเทิร์นหน้า จะระบายสีไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แมวแมวแมว เออ ระบายสี นี่ไงเบิ้ลสองจบเกมสวยๆงับ นี่ใส่วิกที่แท้ทู อืม โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกตาหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนจี้ดีกว่า เจ็ตเพจโล่มันแบบ เกือบจะดีว่ะ แต่มันผมว่ามันยังมีข้อเสียอยู่ น้องอามี่ น้องอามี่อยู่ไหน อืม นี่เราใส่จี้ใหม่เลย นี่อันนี้คืออีกสายหนึ่งนะ แมวอยู่ไหนเนี่ย จี้แมว แมวอยู่ไหนวะ อืม เออตาถั่ว เจอดากอนฟูลี่ เฮ้ย ถือว่าได้อยู่ คือด่านเนี้ยมันยังแบบแพงมากผมบอกเลย ต้นสอง อุ๊ย โอ้ลูกเต๋า ชิบหายแล้ว พวกขี้มีแค่สี่แถมทอยไม่แม่นอีกดับเบิลดีจัด ห้า โอเคเจ็ด นี่เขาเนี่ยเขาเวลาสร้างแลนด์มาร์กอ่ะเนี่ยเห็นด้านล่างว่าทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะได้เป็นลูกอมมาเม็ดหนึ่งคือมันก็สุ่มอะว่าจะได้ลูกอมเทาหรือว่าลูกอมทองดวงดีก็ลูกอมทอง โชคร้ายก็ลูกอมเทา เขาขโมยลูกอมเทาเราไปแล้ว ด่านเนี้ยผมบอกเลยเป็นด่านที่โคตรแพง ด่านใหม่ที่แบบ อะไรวะแพงเกิน สิบสอง เออเจ็ด ต่อยไม่ออกนี่บิน สวย ฮ่าฮ่า โอเคเนี่ยเอฟเฟกต์บินเห็นปะพอเอาเจแพ็กโล่ออกก็ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาทอยดีมาก งงจัด ลูกเต๋าไม่ดีแต่ออกแม่น ไม่เข้าใจเลย ตึงๆมาตอนนี้ อือ เหมือนตอนนี้น่าจะยาก ยากเลยอ่ะบอกเลย นี่เจอสลับหลุมไม่ดิ เราได้ลูกอมสองเม็ดตรงนู้นอีกเม็ดหนึ่ง แมว ขอวัดใจอีกทีหนึ่งดีกว่า ขอสิบสองนะ เก้าก็ได้ โอ้โห เนี่ย ลืมเปลี่ยนลูกเต๋า เกมแม่งชอบบั๊กไม่ชอบเลย แม่งไม่แก้สักที งง ว่าติดแล้วนี่ เราคิดถูกแล้วที่เอาอันนี้มา เราต้องหลอกให้เขาอยู่ตรงนี้ เราจะได้เตะเขา อืม เขาฉลาด แต่เรามีโล่ไม่ต้องห่วง เขาต้องไม่วางหลุมใส่เราอะ ถ้าเขาจะฆ่าเรานะ แต่เขาก็ วางอยู่ดี อือหือ คือดีมาก คือเป็นดีอะ บอกเลยฝั่งนั้น ว่าจะเตะ เตะ วิ่งไล่เตะอีกนาน สิบสอง เออ เบิ้ลอย่างนี้ดิ สิบสองอีกทีได้ไหม ไม่เอาสิบ เออ เตะ สวย นั่นแหละ บอกเลยเมืองโคตรแพง มีตัดนางฟ้าอยู่หกสิบเปอร์เนี่ย ลุ้น สวยงาม พี เอ็ม ครับ สามสิบ เอ็ม ถือว่าได้อยู่ ถ้าเขาจะฆ่าผมเขาต้องห้ามวางหลุม นั่นไง หือ ตายไหมเนี่ย เหมือนจี้ล้มยังไม่เพียงพอผมว่า ต้องหาจี้ล้มเพิ่ม เหมือนเขาจับทางผมได้แล้ว คือไอ้โดนสร้างโล่เนี่ย แม่งไม่ออก เจ็ดสิบเปอร์เนี่ย โอ้ ตาย โอ้โห ตานี้เป็นดาวที่สวยมากมาก แต่ไม่เป็นไร ถือว่า skill ยังออกดีมาก ถ้าจะไปเล่นก็ต้องแบบปรับแต่งจี้นิดนึงอ่ะ คนในบ้านใช่ไหมทำไม แล้วก็ ใครนะครับที่อยากจะเข้าบ้าน แอด line M A Y U K O สี่แปดหกเก้า X มาได้เลยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้จะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ